คืนแล้วคืนเล่า กระต่ายน้อยปุยยังคงไปที่เนินเขาเดิม มันไม่ได้อยากกระโดดไปหาดาวแล้ว แต่ปุยกลับรู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่ได้มองดูแสงดาวดวงใหม่ที่ส่องประกายอยู่บนฟ้า ลุงนกฮูกคะ ปุยกระซิบเบาๆคืนหนึ่ง หนูรู้ว่าแสงดาวอยู่ในหัวใจหนู แต่หนูก็ยังสงสัยว่าดาวดวงอื่นๆมีความลับอะไรซ่อนอยู่ไหมคะ ลุงนกฮูกหัวเราะเบาๆ โฮโฮโฮ แน่นอนสิเจ้ากระต่ายน้อย ดาวทุกดวงมีความลับของตัวเองจ้ะ จริงเหรอคะ ปุยตาโตด้วยความตื่นเต้น แล้วหนูจะรู้ความลับพวกนั้นได้ไงคะ ลุงนกฮูกขยับปีกเบาๆ แล้วชี้ไปที่ดาวดวงเล็กๆดวงหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆดาวดวงใหม่นั้น ดาวดวงนั้นนะจ๊ะ มันคือดาวแห่งเสียงหัวเราะ ใครที่มองเห็นมันแล้ว หัวเราะด้วยความสุขทุกครั้ง เสียงหัวเราะก็จะลอยขึ้นไปถึงดาวดวงนั้น ทำให้มันส่องแสงระยิบระยับขึ้นมาอีกนิด ปุยเงยหน้ามองดาวแห่งเสียงหัวเราะอย่างตั้งใจ แล้วจู่ๆ ปุยก็เริ่มหัวเราะคิกๆ เพราะนึกถึงตอนที่มันวิ่งไล่จับผีเสื้อกับเพื่อนๆในตอนกลางวัน ฮ่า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  เสียงหัวเราะเล็กๆของปุยลอยขึ้นไปบนฟ้า และดูเหมือนว่าดาวดวงนั้นจะส่องแสงสว่างขึ้นมาจริงๆด้วย ว้าว จริงด้วยค่ะคุณลุงนกฮูก ปุยดีใจมาก ลุงนกฮูกยิ้ม นั่นเป็นเพียงหนึ่งในความลับมากมายของดวงดาวนะจ๊ะเจ้ากระต่ายน้อย ยังมีดาวแห่งความกล้าหาญที่ส่องแสงเมื่อมีใครทำสิ่งที่ยากลำบาก และดาวแห่งมิตรภาพที่จะสว่างขึ้นเมื่อเพื่อนๆช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ปุยรู้สึกทึ่งกับเรื่องราวของลุงนกฮูกมาก มันจ้องมองดวงดาวแต่ละดวงด้วยแววตาที่เป็นประกาย หนูอยากรู้ความลับของดาวทุกดวงเลยค่ะคุณลุงนกฮูก ลุงนกฮูกพยักหน้า บางทีพรุ่งนี้เราอาจจะได้รู้ความลับของดาวดวงอื่นๆกันนะจ๊ะ แต่ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องส่งเสียงหัวเราะให้กับดาว ก่อนนอนแล้วนะจ๊ะ ปุยหัวเราะคิกๆอีกครั้ง แล้วค่อยๆเอนตัวลงนอนอย่างมีความสุข ปุยหลับตาลง พร้อมกับเสียงหัวเราะที่ยังคงก้องอยู่ในหัวใจ ราตรีสวัสดิ์จ้ะกระต่ายน้อยปุย หลับฝันดีนะจ๊ะเด็กๆทุกคน แล้วก็อย่าลืมส่งเสียงหัวเราะให้กับดวงดาวก่อนนอนด้วยนะจ๊ะ